นั่นคือสาวๆก็ไปถ่ายรูปกัน
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป เช้าแรกของการไปถึงที่ฮาวายแล้ว แล้วเราจะต้องเดินออกไปหาอะไรกินตอนเช้านะคะ ก็เดินมาจากที่พักนะคะ ก็จะมองจากที่พักก็จะเห็นเลยนะคะ เป็น สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ที่เขามีชื่อเรียกว่า Queen Kapiolani Regional Park นะคะ เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่เป็นอันดับ2ในฮาวายนะคะ แล้วทีนี้พอ เดินเข้าไปนะคะ ก็คือ ตั้งตระหง่านเลยนะคะ ก็จะเป็นต้นนี้นะคะ เป็นต้นบันยันทรี ก็จะคล้ายๆต้นไทรบ้านเรานั่นแหละค่ะ คล้ายๆที่ว่าเป็นต้นไทรย้อยนะคะ แต่ก็ น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแต่คนละชนิดนะคะ ซึ่งต้นกำเนิดของเขาก็มาจากประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งสวนสาธารณะเนี้ยก็จะมี ความเก่าแก่แล้วก็ใหญ่เป็นอันดับ2ในฮาวายนะคะ ตั้งอยู่ในโฮโนลูลูทางฝั่งตะวันออกของไวกิกิ ถัดจาก กัวโอบีชพาร์คนะคะ และแถวนี้จะมีเป็นย่านที่พักอาศัย แล้วก็เป็น ร้านอาหารนะคะ ส่วนนี้ก็จะมีความ กว้าง ขนาด 1.2 กิโลเมตรเลยนะคะ หรือ 300 เอเคอร์นะคะ เขาจะตั้งชื่อสวนสาธารณะนี้นะคะ ตามชื่อราชินีกาปิโอเรนี ซึ่งเป็นมเหสีของกษัตริย์ เดวิดกัวลากัวนะคะ ถ้าออกชื่อผิดยังไงก็ขอโทษด้วย เป็นที่ตั้งของไวกิกิเชลนะคะ แล้วก็ ติดกับตรงนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์โฮโนลูลูนะคะ และร้านอาหารที่เราจะไปกินก็คือติดกับที่นี่แหละค่ะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะ ดูได้ใน คลิปวิดีโอที่ลงไว้ใน playlist ของทริปเที่ยวฮาวายนะคะ ซึ่งต้นไทร ต้นบันยันทรีนี่นะคะ ก็จะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือที่ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาก็คือ สวนสาธารณะไทรย้อยไทรงามนั่นแหละค่ะ เป็น ต้นตระกูลเดียวกันนะคะ แล้วต้นนี้นะคะก็ไม่ควรที่จะเอาไปปลูกไว้ใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าเขาจะแผ่ขยาย กว้างใหญ่กินเนื้อที่เยอะมากๆนะคะ เขาจึงนิยมที่จะมีไว้ในที่สวนสาธารณะนะคะ ในฮาวายนี้นะคะ เดินไปที่ไหนนะคะ ตามถนน ตามสวนสาธารณะ ตาม สวนสัตว์นี้นะคะ ก็จะมีให้เห็นอยู่ทุกที่นะคะ เขาจะปลูกยังไงเกิดยังไงนั่นนะคะ ที่หาข้อมูลมาก็คือ ก็น่าจะเหมือนต้นไทรบ้านเรานั่นนะคะ คือ เขาจะบอกว่า นกอ่ะจะไปกิน แล้วก็จะ กินเมล็ดเขาก็จะไปขับถ่ายไว้ ทั่วไปเขาก็จะเกิดขึ้นมา แต่ก็คือ จะเป็นเหมือน กาฝากนั่นแหละค่ะ เอาไปขับถ่ายไว้จะให้ต้นอื่น แล้วก็ เขาก็จะเกิดขึ้นมา แล้วก็รากของต้นไทรเนี่ยค่ะ ต้นบันยันทรีเนี่ย ก็จะหุ้มแล้วก็เกาะกินต้นไม้ต้นนั้นตายไป แล้วต้นบันยันทรีนี่ก็จะงอกงามเจริญเติบโตขึ้นมาแทนที่นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็ในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็ เสาร์อาทิตย์ที่เราไปนะประมาณ 8 วันใช่ไหมคะ วันถ้าเป็น วัน เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย หรือว่าวันสำคัญอะไรเงี้ย วันหยุด คนพื้นถิ่นที่นี่เขาก็จะมา ผูกเปลนอนใต้ต้นไทรใต้ต้นบันยันทรีนี่นะคะ แล้วก็ มีปิกนิกอะไรอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะ สำหรับต้นไม้ที่ประทับใจมากเลยนะไปถึงตอนแรก 3 คนเราก็จะแบบกรี๊ดกร๊าดมาก เอ้ยไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้นะ ก็ลืมนึกไปว่าที่บ้านเราตามวัด ตาม สวนสาธารณะ ตามที่ต่างๆ นี่ก็ มีให้เห็นนะคะ แต่ก็ประทับใจเกิดความประทับใจ เพราะว่า รู้สึกว่าเขาสวยงาม สำหรับการไปเที่ยวฮาวายนะคะ มีน้องๆก็ถามมาว่า พี่นาไปเที่ยวฮาวายใช้ budget เท่าไหร่เหรอ เดี๋ยวมาแจกแจงในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ